อ้าวซินกลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
ฉันกลับมาทำธุระนิดหน่อยอะ เออ และเย็นนี้พวกแกสองคนว่างไหมเนี่ยว่าจะชวนไปกินข้าวด้วยกันหน่อย
กินข้าวเหรออืมได้สิไม่มีปัญหา
โอเคงั้นฉันไปทำธุระก่อนนะ
ถ้ามาเป็นเลี้ยงข้าวแต่งตัวดูดีแต่นี่ท่วมหัวแบบนี้ก็ไม่ไหวปะ
นั่นน่ะสินี่ฉันได้ข่าวมาว่าบ้านที่กรุงเทพของเขาอ่ะก็ขายไปแล้วนะไอ้รถคันนี้ก็คงจะเอามาขายด้วยนั่นแหละ
โห งั้นก็แสดงว่าบริษัทซินก็ขาดทุนหนักเลยอะดิ
ก็อย่างว่านะเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากทำตามคนอื่นเขาสุดท้ายเป็นไงเจ๊งไม่เป็นท่า ไป
เอาเม
เอาซินมาแล้วเหรอว่าแต่แกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กลับมาเมื่อเช้าเนี่ยมาทำธุระนิดหน่อย
ได้ข่าวว่าธุรกิจที่แกทำอยู่อ่ะมันขาดทุนหนักเลยเหรอแกก็เลยจะขายรถคันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ว่าจะขายเอาเงินมาหมุนก่อนน่ะที่ฉันกลับมาเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ
แล้วรถคันนี้แกขายเท่าไหร่เหรอ
อืมฉันเอาไปให้เต็นท์รถเขาตีราคาให้อ่ะก็ว่าจะขายสักสี่แสน
งั้นก็พอดีเลยฉันกำลังอยากจะได้รถมือสองขับสักคันน่ะงั้นแกขายให้ฉันนะ
แกบอกฉันช้าไปอ่ะเม คือฉันเพิ่งตกลงขายให้คนอื่นไปนี่ก็กำลังจะไปทำเรื่องโอนแล้วด้วย
นี่ซินเราเป็นญาติกันนะเราโตมาด้วยกันน่ะแกจะไปขายให้คนอื่นทำไมแกขายให้ฉันดีกว่า
เอางั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรไปยกเลิกเขาก่อนนะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณโจ๊กคือเรื่องรถอ่ะฉันไม่ขายแล้วนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ
เออซินรถคันนี้ของแกก็ใช้งานมาหลายปีแล้วอ่ะแกลดให้ฉันหน่อยสิ
ก็ได้เห็นแก่ที่เราเป็นญาติกันงั้นฉันลดให้แกสองหมื่นเป็นสามแสนแปดละกันนะ
โหซินเราเองก็เป็นญาติสนิทกันนะแกลดให้ฉันแค่สองหมื่นเองเหรออืมเอางี้แกลดให้ฉันแสนหนึ่งละกันเป็นสามแสนโอเคไหม ไหนกุญแจรถ ขอบใจจ้ะส่วนเงินอ่ะอีกสองสามเดือนฉันจัดการให้นะ
เออเมย์แต่ฉันต้องรีบใช้เงินนะ
โอ้ยฉันไปละ
เอ๊ะเมย์ นี่มันรถของซินไม่ใช่หรอทำไมมาอยู่ที่แกได้อ่ะ
อ๋อซินมาขายรถคันนี้ให้ฉันแล้วอ่ะแค่สามแสนเอง
สามแสนนี่แกโง่ปะเนี่ย
พัดแกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็เมื่อสองวันก่อนอะเพื่อนฉันก็ซื้อรถรุ่นเดียวกับแกเนี่ยแหละแค่สองแสนเอง นี่เป็นญาติกันจริงๆปะเนี่ยขนาดญาติอะยังเอากำไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แกแน่ใจนะพัด
ก็แน่ใจสิจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แกนะ
สินนะสินกับญาติพี่น้องก็ไม่เว้นเหรอวะ โอ้ย นี่ซิน
มีอะไรเหรอเมย์
มีอะไรงั้นเหรอก็รถคันนี้ของแกไงฉันไม่ถามคนอื่นมาละมือสองราคาแค่สองแสนเองแต่แกกลับขายให้ฉันสามแสนเนี่ยนี่แกโกงราคาฉันเหรอ
เป็นไปไม่ได้อะฉันเอาไปให้เต็นท์รถหลายๆที่เขาตีราคาดูเขาก็ให้ราคาที่สี่แสนกันทั้งนั้นนะ
แกไม่ต้องพูดมากเลยรถคันนี้ฉันไม่เอาละแกเอากุญแจคืนไปเลย ดีนะเนี่ยที่ฉันยังไม่โอนเงินให้แก
เมย์ฉันว่าต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอะ
เข้าใจผิดนะเหรอแกโกงราคาฉันแกยังมีหน้ามาบอกว่าเข้าใจผิดอีกเหรอ
เออคุณซินครับคุณซินไม่พอใจอะไรหรือเปล่าครับเราสองคนคุยกันแล้วนี่ครับว่าคุณซินจะขายรถคันนี้ให้ผมในราคาสี่แสนน่ะ หรือว่าผมให้น้อยเกินไปครับ เออผมเพิ่มให้อีกห้าหมื่นก็ได้นะครับ เออคุณซินครับผมอยากจะได้รถคันนี้จริงๆนะครับนี่ผมก็เตรียมเอกสารมาครบแล้วอะคุณซินขายให้ผมเถอะนะครับ
โอเคค่ะฉันขาย ฉันขายให้คุณค่ะ งั้นเราไปทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์รถกันเถอะค่ะ
ได้ครับ
ซิน เดี๋ยวก่อนสิซิน ซิน